ท่านผู้ชมครับ แจ้งข่าวสำหรับการยืนยันตัวตนใช้งานแอปทางรัฐ ด้วยแอปไทยดี ตอนนี้สามารถใช้งานยืนยันตัวตนได้แล้วครับ บางท่านที่สถานะเป็นเลข 2 และยังไม่เป็นเลข 3 ต้องการสมัครใช้งานแอปทางรัฐที่เว็บไซต์ ตอนนี้สามารถดำเนินการยืนยันตัวตนได้ผ่านแอปไทยดีแล้วครับ โดยเป็นการใช้มือถือของเราสแกนที่ QR Code ในการยืนยันตัวตนนะครับ ซึ่งคำแนะนำเพิ่มเติมผมแปะไว้ที่เว็บไซต์ใหม่สงกรานต์ .com ก็ไปดูกันได้ครับ รายละเอียดหน้าโปรไฟล์นะครับ เมื่อทำการยืนยันตัวตนสมัครใช้งานแอปทางรัฐแล้วที่เว็บไซต์ ก็จะสามารถนำ username password ที่เราดำเนินการสมัครใช้งานที่เว็บไซต์ มาเข้าสู่ระบบที่แอปทางรัฐได้เลย username password ที่เรากำหนดไว้ เมื่อเข้าสู่ระบบที่แอปทางรัฐได้แล้ว เราก็จะสามารถตรวจสอบผลการลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทได้ที่แอปทางรัฐนะครับ บางคนแอปทางรัฐมีปัญหาเผลอลบแอปไป เข้าสู่ระบบไม่ได้นะครับ ก็แนะนำวิธีการนี้ก็คือการสมัครใช้งานแอปทางรัฐที่เว็บไซต์ แล้วนำ username password มาเข้าใช้งานที่แอป ทางรัฐนะครับผม โดยการยืนยันตัวตนก็สามารถยืนยันตัวตนได้เพิ่มเติมก็คือการใช้แอปไทยดีนั่นเอง นอกเหนือจากตู้บริการภาครัฐนะครับที่ทำการไปรษณีย์ตู้บุญเติม หรือว่าที่เซเว่นอีเลฟเว่นก็สามารถยืนยันตัวตนเพื่อใช้งานทางรัฐกันได้แล้วนะครับผมก็แจ้งข่าวสารกันประมาณนี้ 10 สิงหาคม 67 นะครับ และสำหรับคนที่ต้องการสมัครใช้งานผ่านแอปทางรัฐเลยเนี่ยก็รอประมาณวันที่ 15-16 สิงหาคมนี้ถึงจะเปิดสมัครใช้งานแอปทางรัฐที่แอปทางรัฐนะครับผมก็แจ้งข่าวสารกันประมาณนี้ครับ ถ้าในมีคำถามเพิ่มเติมในช่วงนี้ก็แจ้งข่าวบอกกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผมก็ใกล้วันแม่กันแล้วท่านผู้ชม อย่าลืมพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผมมีความสุขกันมากๆนะครับ อย่าลืมรักษาศีลห้ากันด้วยท่านผู้ชมช่วงนี้เข้าพรรษานะครับ สวัสดีครับผม